สวัสดีครับ มารีวิว เบล100นะครับ เบลอาร์นะครับ รถเดิมๆนะครับ รถเดิม ใครหารถใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ต้องเบลอาร์เท่านั้นครับ เดิมๆครับ ตามสภาพ เบรกมีนะครับ เบรกหลังมีนะครับ เบรกหน้าใช้งานไม่ได้แล้ว ไปตามอายุแล้วครับ ล้อก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ล้อครับ เบลครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับ ว่าจะดีไหม โอ้โห สตาร์ททีเดียวติดครับ ใครสนใจนะครับ ทักแชทมาเลย ไฟท้ายออกนะครับ ไฟท้ายมีไฟอยู่นะครับ